Test test สวัสดีครับ สวัสดี นี่สตรีมครั้งแรกของผม ครับ ครับ GG ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับสตรีม แป๊บนึงนะครับ โอเค ครับ ครับ โอเคครับ โอเค ผมดูอีก ผ่านอีกเครื่องนึงนะครับ ถ้าได้ยินเสียงย้อนกลับก็ขออภัยด้วย ครับ โอเค ครับ ครับ โอเคครับ โอเค ผมดูอีก ผ่านอีกเครื่องนึงนะครับ ถ้าได้ยินเสียงย้อนกลับก็ขออภัยด้วย มีคนมาดูคนหนึ่งครับ ขออภัยครับ ขออภัย ขออภัย ก็มาเริ่มเล่นเกม LINE Rangers กันเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ มาเล่น PVP กันก่อนเลยนะครับ ครับ PVP อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอ้ ผลของซีซั่นเหรอ โอ้ ได้เพชรมา50เพชรครับท่านผู้ชม โอ้โห ดีจริง แป๊บนึงนะครับ ก็ นะครับ ก็มา ผลของซีซั่นก็ผมได้เพชรนะครับ โอ้โห ตัวแรกผมก็ออกเลย ก็ ไปสุ่มกันนะครับ สุ่มกันนะครับมีเพชร60เม็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า จะได้จะดีหรือไม่ 1 2 3ก็ครับถ้าผมใช้สูตรเกียร์อะไรก็ขออภัยด้วยนะเป็นผมชอบอยู่แล้ว ก่อนนับรอก่อน ผมจะไม่ดูนะ โอ้ เทเพียงดวงดาว เพื่อนผมก็มีครับ ก็ดีใจอยู่นะครับ ใส่ทีมบีแล้วกัน ที่เพียงกวนดาวมาให้เลเซอร์แทน ตัวอะไรวะ แทนนะ ตัวนี้แทนบาเซเลบ ก่อนครับ จะไปทดลองดูกัน ตัวใหม่ที่ผมได้ยังไม่เคยใช้เลยครับ ไม่รู้เห็นเพื่อนมันบอก skill มันดี นะครับโอ้โหคนนี้ก็ดีนะ ตัวแรกตัวเดียว ให้ไม่เดียว นี่สองตัว เผื่อแพ้เผื่อแพ้เผื่อแพ้ ไม่ใช่เพื่อนนะ ไปเริ่มกันเลย 2 1 5 มาครับตัว โอ้ดีนะก็ดีอยู่ นี่ใช้ไปซะ ก็ดีนะ ตีเร็วดี นะครับ โอ้ ตีเร็วดีนะตีเร็วดี โอ้ตาย แพ้แน่นอนครับ คนนี้ก็ดีอยู่แพ้แน่นอนครับท่านผู้ชม แพ้แน่นอน บาไว้ถ้าก็ผมไม่ยอมแพ้จริงๆเลย นะครับยังไม่ตายเลย โอ้ ยิงดิ จะอย่างนี้ชนะครับท่านผู้ชม แป๊บนึงนะครับ ตายมันหนึ่งตัวครับ ตื้อเดือด ก่อนนะ อุ๊ฟแป๊บนึงนะท่านผู้ชมรอก่อน ก็ ดีนะ มา stage หลักหน่อยสองด่านนะครับ stage หลักสองด่านนะ คอยลองใช้เพื่อนผมหน่อยว่าโหดขนาดไหน ดูว่าเพื่อนผมจะโหดหรือเปล่า ก็ดีอยู่อ่ะ ไดโนเสาร์มาปะอ๋อไม่มา มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ พิซซ่ามั้งไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ปล่อยไปปล่อยไปรัวๆปล่อยไปครับปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป เฮลไบเออร์ เฮลไบเออร์ไปครับ ร้อนมันสู้เองครับ ชนะแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห ที่หลังผมมาเล่น stage หลักตอนอีเวนต์ดีกว่า โอ้โห นกเขาอะไม่ เอามดมาละกัน มาเพื่อน วาเดเกอร์ตัวแรกเลยครับ แซลลี่เดบิดอน เดบิดอน ดีครับ อีกรหัสหนึ่งผมมีครับเป็นรหัสเฟซเหมือนกัน แซลลี่เดบิดอน เป็นแท้งนะครับแท้งผมก็มีแท้งเนี่ยไอตัวบาว อะไรเนี่ยเดี๋ยว บาวผมจะให้เป็นบาวโพไซดอนนะครับเป็นตัวแท้ง ปึ้งเกือบตาย อ้าวมดนะมีเจมส์ด้วยเหรอเพิ่งเห็น นี่เจมส์เนี่ย กำลังปล่อยอะไรอยู่ ก็ต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไป ยิงเข้าไป ตูมตายครับ ชนะครับ ชนะแล้วครับท่านผู้ชม ชนะแล้ว ได้พายุฝนครับ เอ้ยลืมไปคนนกเลยนะ เพิ่มคนนกก่อน นะครับเพิ่มคนนกแล้ว ตอนนี้ตาสุดท้ายเวล94พอดีด้วย เอาคนนี้แล้วกัน โอ้ขอโทษครับเผลอไปกด ครับมีคิดด้วยเหรอคนนี้ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมาแม่เรียกใช้งานนะครับแป๊บนึง แม่ ไม่ใช่ฟ้าใสใช่ไหม เวล94แล้วครับท่านผู้ชม หวับ ได้เบาครับ เบาอะไรไม่รู้ ช่างมันครับ โอ้ย แป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่ลีลาใช่ไหม ก็มาครับท่านผู้ชม12 นาทีแล้ว จะทำอะไรต่อดี ก็นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วนะครับ ก็วันนี้ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเป็นเกมอะไรไลฟ์เกมอะไรหรือ cast เกมอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไลฟ์ครั้งหน้าเชิญเพื่อนมาเยอะๆด้วยนะครับแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ